ครับ
เรื่องของเชื้อโควิดกลายพันธุ์โอมิครอนค่ะวันนี้พบว่าอาจจะมีคนติดเชื้อเพิ่มอีก2คนใช้คำว่าอาจจะเพราะว่ายังต้องรอยืนยันอีกรอบนึงนะคะวันนี้เนี่ยก็มีการแถลงนะคะโดยทางท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์นะคะบอกว่า2คนที่ว่านี้เป็นผู้หญิงชาวไทยอายุ36กับ46ค่ะทั้งสองท่านนี้เดินทางไปร่วมกิจกรรมทางศาสนาที่ประเทศไนจีเรียแล้วระหว่างทำกิจกรรมไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยทีนี้2ท่านเนี่ยเดินทางกลับถึงไทย2อาทิตย์ที่แล้วนะคะ24 พฤศจิกายน ครั้งนั้นพอเดินทางกลับมาถึงไทยแล้วตรวจ RT-PCR ผลเป็นบวกแต่อาการไม่รุนแรง ล่าสุดก็เลยเอาเชื้อมาตรวจย้อนหลังค่ะตรวจย้อนหลังผลออกมาวันนี้นะคะมีแนวโน้มว่าเป็นสายพันธุ์โอมิครอนท่านใช้คำว่ามีแนวโน้มก็คือต้องรอกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง แต่เบื้องต้นก็คือทั้งสองท่านนี้ ติดตั้งแต่2อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมคะรักษาหายไปแล้วด้วย ตอนนี้อยู่ระหว่างคุมตัวไว้เพื่อสังเกตอาการให้ครบ14วันเท่านั้นเองแต่อาการคือไม่มีละหายละ แล้ว จาก2ท่านนี้ท่านผู้ชมก็คงพอคาดเดาได้นะคะ คนอื่นๆเหมือนกันนะคะที่เดินทางกลับมาจากแอฟริกาจะมีการย้อนไปตรวจหาสายพันธุ์ทุกรายค่ะ
คนนี้รักษาหายเรียบร้อยแล้วเข้ามาตั้งแต่วันที่ 24 จากไนจีเรียเป็นผู้หญิงไทย 2 คนนะอาการน้อยมากแต่เนื่องจากพอเข้ามาสู่ระบบควอรันทีนเราเนี่ยเราก็จะมีการตรวจทุกรายแล้วก็พบว่า RT-PCR positive ตั้งแต่วันแรก นะครับแล้วก็รักษาไปตามปกติพอหลังๆเรารู้ว่ามีโอไมครอนเราก็เอาตัวเชื้อตัวเก่านี่แหละที่เขาเคยตรวจเนี่ยเอาไปตรวจซ้ำแล้วก็ถอดรหัสพันธุกรรมเป็นยังไงก็ตามเดี๋ยวรอผลยืนยัน 100% จากกรมวิทย์อีกทีหนึ่งนะถามว่าสองรายนี้มีความเสี่ยงอะไรเท่าที่ทราบที่เขาให้ประวัติมาคือเขาไปร่วมกิจกรรมที่ประเทศไนจีเรียไม่ค่อยได้ใส่หน้ากากอนามัย
ส่วนทางคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะยืนยันว่าจนถึงขณะนี้ มีผู้ป่วยสายพันธุ์โอมิครอนในไทย1คนก็คือชาวอเมริกันนะคะที่ว่ามาจากสเปนแล้วเข้าไทย เพราะว่ามันอาจจะเป็นขณะนี้ คืออีก2ท่านผู้หญิงชาวไทย2ท่านหลังเนี่ยเป็นการตรวจย้อนหลังแล้วหายแล้วคุณอนุทินก็เลยบอกว่าณขณะนี้มีผู้ป่วยโอมิครอน1คนนะคะ ส่วนโอมิครอนเป็นยังไงบ้างเรารู้อะไรเกี่ยวกับมันบ้างมากขึ้นไหมวันนี้คุณหมอยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกคณะแพทยศาสตร์จุฬาโพสต์ Facebook ค่ะว่าโอมิครอนแนวโน้มความรุนแรงของโรคน้อยกว่าเดลต้าซึ่งถ้ามันระบาดง่ายมันก็จะเข้ามาแทนที่สายพันธุ์เดลต้าเป็นกฎเกณฑ์ธรรมชาติ คุณหมอยงยังบอกอีกว่าเวลามีการติดเชื้อซ้ำนานๆเนี่ยไวรัสมันจะอ่อนฤทธิ์ลงค่ะคือตัวไวรัสก็พยายามจะปรับตัวลดการทำร้ายเจ้าถิ่นมันจะอ่อนฤทธิ์ลงและจากการพบผู้ป่วยทั่วโลกมีแนวโน้มที่ดีนะคะอย่าง ที่เจอในอังกฤษนอร์เวย์เดนมาร์กครึ่งหนึ่งไม่มีอาการอีกเกือบครึ่งมีอาการน้อยเมื่อเทียบกับเดลต้าคุณหมอยงก็เลยบอกว่าถ้าโรคมันไม่รุนแรงและมีการติดเชื้อเยอะมันก็จะเหมือนกับเป็นการสร้างภูมิต้านทานโดยธรรมชาติเมื่อถึงเวลานั้นความจำเป็นที่จะต้องใช้วัคซีนก็ลดลง สอดคล้องกันกับอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์จากภาควิชาชีววิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะโพสต์ Facebook นะคะบอกว่าของแอฟริกาใต้เนี่ยตัวเลขมันชัดเจนสัปดาห์ที่แล้วมีคนติดเชื้อ วันหนึ่งประมาณ 16,000 นะพี่ไก่
ครับ
แต่ตัวเลขคนเสียชีวิตหลัก10ต่อวัน
อืม
ติดเชื้อ 16,000 ต่อวันเสียชีวิตหลัก10ต่อวันก็คือเห็นได้เลยว่ามันไม่ค่อยรุนแรงนะคะ อาจารย์เจตก็บอกว่าผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขเขาก็มองเหมือนกันหมดแหละว่าโอมิครอนจะแทนที่สายพันธุ์เดลต้านะคะในมุมของคุณหมอยงอาจารย์เจตก็คือมันแพร่เร็วแต่ดูท่าทางมันจะไม่รุนแรง แต่มีอีกมุมหนึ่งที่น่ากังวลหรือเปล่าคือผลวิจัยล่าสุดจากแอฟริกาใต้บอกว่าโอมิครอนหนีภูมิคุ้มกันของไฟเซอร์ได้มากกว่า40เท่าค่ะ40เท่า ถ้าเทียบกับ สายพันธุ์อื่นๆ เขาเก็บตัวอย่างในคนที่ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ครบ2เข็ม12คนนะคะ หนีได้มากกว่าสายพันธุ์อื่นๆถึง40เท่าถ้าไปเทียบกับเบต้าที่ขึ้นชื่อว่ามันหนีภูมิคุ้มกันได้ดีก็หนีได้มากกว่าเบต้าหลายเท่าตัวแต่ประเด็นก็คือว่าอันนี้เก็บตัวอย่างน้อยเหมือนกันนะคะ
ครับ
12คนเองก็คงต้องรอให้มีการวิจัยที่มีจำนวนกลุ่มตัวอย่างมากกว่านี้ด้วยนะคะแต่เบื้องต้น12คนนี้ หนีได้มากกว่า40เท่า
ฟังแล้วมันน่าตกใจนะฮะ